この瞳は鮮やかに今君しか知らない。踏み込んで目覚める世界へ。
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ typegame นะ ตอนนี้อยู่ในเกม Depth นะฮะเกมปลาฉลามนะซึ่งโหลดมาเสร็จใหม่ๆ เราก็จะเริ่มเล่นกันเลยนะครับผม Shoot Legion ฮะ ต้องไปแม็กค้นหาด่านเล่นไม่เป็นนะ ไม่รู้เล่นยังไง มาดูกันพร้อมกันนี่แหละ โอเคโอ้หานานอะ รอสักครู่นะฮะ ตอนนี้กำลัง search หาห้องอยู่เอานะครับตอนนี้ก็อยู่ในเกมนะฮะ เข้าในห้องแล้ว แล้วยังไงต่อ รอจออีก2คน โอเค ดูกันนะว่าเล่นยังไง เราจะเป็น Shark หรือจะเป็น Diver ต้องรอดูกัน ช่วงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยได้อัพคลิปนะ ช่วงนี้ยังไงก็ ไม่ได้นะฮะ กด subscribe มาแล้วครับ อ้าว เราได้เป็น น่าจะเป็น Diver นะ The Kill Driver ให้เลือกตัวผมขอชุดนี้ละกัน Continue อาวุธ โอ้ ต้องซื้อว่ะ เพิ่งเล่นอ่ะ ไม่มีอะไรให้เลยนะบาย ไม่มีตังค์ทำไงดีวะ เรดี้เลยนะครับ ลง มาในน้ำนะครับ แม่ ฉลาม2ตัว คน4คน จะอยู่รอดกันไหมเนี่ย เดี๋ยวว่ายังไง โอเค ใช้ลูกกิ้งเอา โอ้ เมาส์นี่ช้ามาก นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ เราต้องตามมันไปนะ โอเค เราจะรู้ได้ไงว่าเรียกว่าฉลามมา โอ้ โอ้ ฉลาม แขนขาดเลย ป้อน โอ้ยแล้ว โอ้โห ทำไมมันโหดอย่างนี้ เอาใหม่ เอาใหม่ป้อน อุ้ย โอ้ย โอ้ย ป้อน อ้าวตายแล้วเหรอ โอ้ ไวๆเข้าสู่หุ่น หัวเวลา โอ้อีกแล้ว กูโดนอีกแล้ว กูโดนอีกแล้ว โอ้โห มา อันนี้ต้องชำระ เดี๋ยวเรามากัน เอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ยนั่นกูว่าละ โอ้มันไม่แดงหรอกบอกเลย ไม่ใช่ทำไมมันจุดแค่15 นัดวะ ไอ้5 นัดโอ้ เฮ้ยเปิดแล้ว เปิดแล้ว เปิดแล้วเปิดแล้วก็ตาย ตายได้กี่ตัวเนี่ยตายแล้วไอ้เนี่ยโง่โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้ย โอ้ โอ้แม่รอด้วยดิรอด้วยรอด้วย รอกูด้วย โอ้โดนกูอีกแล้วอ๋อ ตั้งใจร้ายจริงๆเลย เจอปืนใหม่ไม่ได้นะ ต้องเก็บเงินเก็บทองเยอะๆเก็บพวกนี้ไป ขายได้ หลบมุมๆหน่อยดีกว่า โอ้ยโอ้ โห ทำไมต้องเป็นกู คนอื่นมีต้องเยอะทำไมมึงไม่เอา อุ้ย อุ้ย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  โอ้ย ช่าง เกมที่ลุ้นระทึกเหลือเกิน อย่าบอกกระแดกอีก ที่ผมฆ่าไม่ได้เลยใช่ไหม จะมาทางไหนวะ เฮ้ยอ้าว อะไรนี่ไง typegame ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เฮ้ย ตกใจ ไปที่ต่อไป อ้าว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  โอ้โห ไม่มีใครช่วย 2,000 ละซื้อปืนเลยได้ไหมซื้อนี่เลย อันนี้มาคือยิงไส้ปิ้นเลย อ๋อแต่ยิงมันไส้ปิ้นไส้ปิ้น เออเงินล่ะ โอ้ มันรู้มั่ง เก็บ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 ปืนซื้อปืนซื้อปืน มันเป็นทองอ่ะไปไหนวะ บอกด้วย โอ้ เหลือแค่2ตัวเองนะ ตายไม่ได้แล้ว มา มาเซ่ เจ้าฉลามน้อย อย่าเป็นกูก็พอ โอ้มันเล่นยากอะ เราไม่รู้ว่าฉลามมันอยู่ไหน โอ้ อย่าฆ่า แล้วก็หมดแล้วนะ ตัวสุดท้ายนะ อยู่ให้รอดนะ <laughs> เราจะมาลุ้นกันนะฮะว่า สองคนนี้จะ รอดไหม มันเล่นยากมากเพราะปิงเยอะมากเลย โดนฉลามแดกไปแล้วฮะ ยังให้ฆ่าฉลามได้เว้ย ไซโยนาระ <laughs> จบฮะ โอ้ โอเคฮะขอบคุณครับที่รับชม ชอบกดไลค์ กดแชร์ subscribe กันเยอะๆนะครับ